อ่ะหวัดดีเป็นไง <laughs> ผมกลับมาแล้ว แต่สัปดาห์นี้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรดีอะปุ๋ยทุกคน ไม่มีอะไรในหัวเลยเว้ยมีแต่ความเครียด อันนี้พูดจริงนะ คือความเป็นจริงอะก็มีแผนในหัวแหละเออกูจะไลฟ์ทำหาอะไรแต่ว่า คือแต่เป็นว่าแต่คือเสือกมาเครียดเรื่องมหาลัยแทนเว้ยกูแบบนะ คือผมอะ สอบติดมหาลัยก็จริงแต่ตามที่ผมบ่นไปนั่นแหละคือ ผมได้ศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษเว้ยแต่คือตามความเป็นจริงอะไอ้เหี้ยผมอะอยากได้นิเทศ ซึ่งผมสอบไม่ได้เลย <sighs> นะ แล้วคือแบบว่าก็ไม่ได้สละสิทธิ์นะ ก็ไปเรียนศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษแต่ทีนี้ก็คืออะไรรู้ไหม ทีเนี้ยพอไปกูไปดูวิชาที่แบบแม่งเรียนอะ พูดตรงๆป่ะกูรู้สึกว่าอ่ะชิบหายแล้วกูไม่น่าจะ happy อย่างมันมีวิชา อ่าอะไรนะวิชาไวยากรณ์ วิชาโครงสร้างภาษาอะไรของเขาอะเออนั่นแหละซึ่งกูแบบเฮีย <laughs> คือดูทรงแล้วคือแบบกูไม่น่า happy เลยว่ะทุก <laughs> นะ ครั้งหนึ่งอะผมเคยแบบให้การศึกษาแล้วก็ตัวเองอะทำร้ายตัวเองมามากพอแล้วไอ้เหี้ยผมเลยคิดว่าหรือกูจะซิ่วปีนี้ดี <laughs> คือผมดูทรงแล้วผมต้องซิ่วอะ เพราะว่าไม่น่าจะเรียนไหวแล้วแบบ มีอะไรวะภาประวัติศาสตร์อังกฤษของเขาอะไรนั่นน่ะซึ่งผมแบบโอ้โหไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว เออคุณมันแบบเออผมเข้าใจแหละว่าทุกคณะแม่งแบบ แม่งก็มีความยากเว้ยแต่ว่า <laughs> อ่า บางทีเราก็ ให้มันมีอะไรที่มัน happy กับเราบ้างก็ดีเว้ยคุณ <laughs> จริงๆนะซึ่งวิชาส่วนใหญ่ในคณะนี้ผมก็แบบอาชิบหายแล้วกูไม่ happy <laughs> แต่ยังไม่ได้เรียนจริงนะ จริงๆอาจจะ happy ก็ได้ มั้งนะ ผมอาจจะ happy ก็ได้แต่กูดูส่วนแล้วกูไม่ได้ happy หรอก ปุ๋ยผมว่าผมไม่น่า happy ว่ะ ทีเนี้ยก็คือ ผมอยากเรียนสาขานิเทศมากจริงๆนะ แบบเอาจริงอะผมแบบอยากจะแบบเรียนเอกชนเลยด้วยซ้ำอะเพราะว่าแบบว่า นะ คือจะทรมานกับสาขาที่เราไม่ชอบมันก็เป็นอะไรที่ ไม่ดีสักเท่าไหร่ จริงๆนะ แม่ง คิดละ แต่คือที่บ้านอะอยากให้เรียนเรียนไปเหอะเรียนให้มันเรียนรีบเรียนให้จบคือแบบ แต่คุณเข้าใจปะ ผมแม่งไม่รู้เลยว่า จบมาผมจะทำอะไรดี ระหว่างทางที่แบบตอนนี้ที่เป็น VTuber ใช่ไหมผมยังแบบมาๆหายๆเลย <sighs> ชีวิตก็แบบนี้แหละทุกคนแต่แบบบางทีมันก็เหนื่อยอะ ผมอยากจะแบบ เออ เครียดว่ะ <laughs> เนี่ย ไม่เครียดไม่เครียด แต่ ต้องเรียนก่อนแต่ก็เครียดจริงๆนะ ปุ๋ยจะบอกว่าผมก็ยังไม่ได้หายไปไหนหรอกผมยังอยู่ แต่แบบ <laughs> บางทีผมอาจจะเครียดบ้าง อะไรบ้างนะ <sighs> ก็ คุณว่าผมควรซิ่วดีป่ะ ไปในที่ที่แบบผมแม่งชอบอ่ะ จริงๆนะคุณ ผมแบบ อยากเรียนในสิ่งที่ผมชอบอะ แต่สุดท้ายคือแบบผมทำไม่ได้ ผมไม่ได้เลยด้วยซ้ำอะ เฮีย ถามว่าเศร้าไหมเศร้านะ แต่มาติดกับสิ่งที่ตัวเองแบบเหมือนจะชอบแต่พอไปดูจริงๆก็รู้สึกว่าจะไม่ชอบซะแล้ว รู้สึกแบบ ผมไม่รู้แม่งจะเดินต่อไปยังไงเลยอะทุกคน แบบ ก็แบบ พูดไม่ออกอะ คือถ้าผมทำเพื่อตัวเองอะเออเอาจริงไหม ผมแบบยอมเรียนเอกชนนะแต่แบบ คุณเข้าใจแหละป่ะไอ้เหี้ยคือ เพราะว่าเรื่องครอบครัวด้วยแหละแต่ลดเสียงก่อนลดเสียง BGM ก่อนโอเค คือครอบครัวด้วยแหละเขาก็ นะไม่ได้อยากจะให้เราเรียนจบช้าอะไรมากมายแต่ว่า ผมว่าการศึกษาไม่มีคำว่าสายเกินไปหรอกไอ้เหี้ย นะ ไม่มีใครแก่เกินเรียน คือสนใจในด้านไหนก็ไปเรียนในด้านนั้น อันนี้คือแบบ คุณเชื่อป่ะหลังจากที่แบบผม เรียนจบมัธยมมา ชีวิตผมแบบแม่ง แล้วพอแบบผมไม่มีความกังวลเลยต่อไปใช่ปะ ชีวิตผมแม่งโคตรมีความสุขเลยเว้ย แบบ เออ ไอ้เหี้ย เราเองก็คือ18 ปีที่แม่งผ่านมาไอ้เหี้ยคือผมเพิ่งได้สัมผัสกับเขาว่า เออ กูเองก็รักตัวเองได้เหมือนกันนะ จากที่แบบ กูไม่เคยรักตัวเองเลย วันๆคือแบบ ชีวิตอยู่ในโหมดที่แบบในโหมดเอาชีวิตรอดอะ ไม่เคยได้สักวันเลยที่แบบผมมันจะอยู่ในโหมดที่แบบอยู่ในชิลโหมดอะไอ้เหี้ย เพราะอะไรคือแบบ สาขาที่ผมเรียนในสมัยมัธยมคือผมแบบไม่ชอบแล้วก็แบบ หลายๆอย่างอะเนาะมันทำให้เราแบบ พูดตรงว่าผมไม่ตายอะผมก็บุญแล้วอะเพราะว่าเครียดกับหลายเรื่อง นะ แต่พอจบมาแล้วแบบผมรู้สึกแบบ เราเองก็รักตัวเองได้ว่ะ ครั้งหนึ่งอะ คือจากที่เมื่อก่อนอะไอ้เหี้ยผมเครียดแทบทุกวันอะไม่แทบทุกวันทุกวันเลย ไม่กลายเป็นว่าผมแบบป่วยบ่อยชิบหายเลยอะป่วยรายวันเลยไอ้เหี้ย นะ พอแบบจบมาแบบไม่มีความเครียดอะไรอะไอ้เหี้ยผมแบบ โอ้โห กูไม่ป่วยเลยเว้ย ตั้งแต่แบบ ต้นปีที่ผ่านมากูพูดเลยว่ากูยังไม่เคยป่วย อืมใช่ กูไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเลยไอสัตว์นอกจากกูเป็นเล็บขบซะเองไอสัตว์ แต่แบบปวดหัว แบบเป็นไข้แบบแล้วร่างกายทรุดโทรมล้มป่วยอะไรเนี่ยกูไม่เป็นเลย กลับกันคือแบบทุกวันเนี่ยคือกูรู้สึกดีด้วยซ้ำว่าเออ กูอะ กำลังจะได้เป็น VTuber สมัยนั้นคือยังจ้างทำโมเดลอยู่นะ ยังกำลังทำโมเดลอยู่ยังไม่ได้แบบ จริงๆจังๆอะไรมากส่วนนั้นคิดแค่ว่าเฮ้ยเนี่ยกูกำลังจะมาเป็น VTuber แล้วกูแหละเออเดี๋ยวก็จะมีมหาลัยเองแหละไอ้สัส คิดอยู่แค่นี้ แล้วก็คิดเรื่องอนาคตเอ๊ะ ความเป็นจริงไหมกูอยากเป็นนักร้องเฮ้ยแต่เสียงกูเหี้ย <laughs> แต่ คือเป็นตั้งแต่เด็กแล้วเหี้ยแต่ว่าคือหน้ากูเหี้ยเนาะแล้วก็เสียงกูเหี้ยด้วยกูก็เลยแบบ กูเลยไม่ค่อยกล้าเลยแต่เอาจริงก็คือ เหี้ยคิดแบบนี้คือประสาทเด็กไอ้สัส กูอะคิดแบบนี้สมัยก่อนว่าโตมากับอะไรอะ คำพูดของคนอื่นอะแทนที่แบบจะโตมาตามความคิดของตัวเอง สภาพเหมือนแบบโดนชักนำมาสมัยนั้น แล้วแบบไม่เคยคิดเป็นตัวเองเลย พอตอนนี้กูแบบเออกูได้เป็นตัวเองแล้วกูรู้สึกว่า เอาจริงก็ทำตัวไม่ถูกนะแต่กูรู้สึกว่ากูมีความสุขดี เออ กูมีความสุขดีตอนเนี้ย แต่นั่นแหละก็ <laughs> เริ่มเครียดๆเริ่มมหาลัยไว้แล้ว ก็จริงๆเรื่องเรียนมันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่มันน่าเครียด เราควรจะสนุกกับไปกับมันเว้ย หรือถ้าไม่สนุกก็คือเราต้องไม่เครียดไปกับมัน การทำงานก็เหมือนกัน เราแบบต้องไม่เครียดไปกับมัน หลายคนแม่งแบบที่ผมเห็นนะเหี้ยแค่แบบอัดเพลงลงทวิตหรืออัดเพลงลงเนี่ย สัตว์เครียดกันทิบชิบหายเลยบางคนแม่งเครียดจนแบบประสาทแตกอะแล้วแบบขอพักสภาพจิตใจไป 2-3 อาทิตย์เลยก็มีไอ้สัส แต่คือกูเคยเป็นแบบนี้ไหมกูไม่เคยเป็น เพราะกูแบบอยากทำอะไรกูก็ทำเลย <laughs> เนี่ยอยากเป็น VTuber เนี่ยคือแบบเอ้ยกูอยากมีแฟนคลับไปคุยด้วย เออเหตุผล <laughs> เหตุผลคือเอ้ยกูอยากมีแฟนคลับไปคุยด้วยว่ะ <laughs> งงปะ VTuber อะไรที่แบบมีเหตุผลแบบนี้วะไอ้สัส ขายขำมากเลย นั่นแหละคุณ เนี่ยแบบว่าถ้าขึ้นมหาลัยแล้วผมก็ยังมา active ทวิตนะเพราะว่า <laughs> ผมอยากเป็น VTuber จริงๆนะเพราะว่าสมัยที่รักเซียมเขาดีมาใหม่ๆก็คือแบบ เขาจุดไฟชีวิตให้ผมนะว่าเออ กูยังตายไม่ได้ โลกนี้ยังมีอาชีพ VTuber อยู่ ใช่ไอ้สัสแต่เกิดกูรู้แหละว่าถึงแม้ความเสี่ยงมันจะเยอะถึงแม้มึงเดมาแล้วมึงจะ flop เป็น flop tuber flop คืออะไรก็คือแบบ แม่งไม่ดังอ่ะมันเป็นภาษา <laughs> เป็นภาษา TikTok อ่ะเฮียแต่กูติดมาเหมือนกันนะ คำว่า flop F L O P เออนั่นแหละ flop ก็คือมันไม่ดังมันไม่ดังมันไม่ไปถึงตามที่หวังไว้อะ อย่างกูเฮีย flop เรื่องมหาลัยไม่ได้คณะนิเทศ <laughs> เฮียน่าขำไหมเนี่ยตลกร้ายแต่มันตลกร้ายอะ นั่นแหละคุณ แต่แบบอย่าไปเครียดเลยเราก็ซิ่วเราก็ซิ่วได้ แต่ซิ่วแล้วติดมาอีกเรื่องนะ <sighs> เอาจริงปะ คือผมแบบ พูดตรงๆนะผมแบบ ถ้าสมมติว่าครอบครัวเขาปล่อยผมมาใช่ปะ ผมแม่งกู้กยศแล้วไปเรียนนิเทศมกรุงเทพเลยไอ้เหี้ย กูไม่สนหรอกไอ้เหี้ยกูติดหนี้ช่างแม่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูออกมาใช้หนี้เองไอ้สัสทำงานไป เหี้ย <laughs> คือแบบ <clears throat> เคยได้ยินปะแบบไม่มีหนี้ไม่มีกูอ่ะก็เรื่องจริงไอ้สัสคนเราคือมีหนี้มันก็แบบมันก็ต้องใช้ มีหนี้เพื่อเอามาสร้างก่อน แล้วก็แบบ เอาผลที่ได้อะ เอามาโปะ หนี้ที่ติดไว้ นั่นแหละคุณกล้าที่จะเป็นหนี้ แต่แบบ ไอ้เหี้ยแต่ว่าอย่าไปแบบเป็นแบบเหี้ยยืมมาเยอะๆแล้วก็ แบบเบี้ยวนะไอ้สัตว์ไม่เอาไอ้เนี่ยน่าเกลียดไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอา อย่า กูเคยเป็นไหมกูเอาพูดตรงๆนะกูไม่เคยเป็นเพราะว่ากูไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินเลยมาก แต่แบบถ้าแพงไปมันก็ไม่ไหวไงแบบมอกรุงเทพไอ้เดี๋ยวจ่ายแพงนะ แพงจริงก็แบบอ๋อไอ้เหี้ยชิบหายละ คุณเอ้ย จนตอนนี้กูยังเครียดเรื่องมหาลัยอ่ะ ติดก็จริงแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่กูอยากจะเรียนและหลักสูตรก็ดูแล้วกูก็ว่าไม่น่าจะไปรอดกูโดน retire ได้เลยสงสัย <laughs> ติด F ทุกตัว เออเครียดอะ แต่กูต้องไม่แคร์ไว้กูต้องแบบทำเพื่อปุ๋ย ปุ๋ยเชื่อป่ะผมแม่งทำได้เว้ยผมแบบ ผมยังมอบพลังบวกให้คนอื่นได้เลยบวกหน้าไอ้เหี้ยเพราะปากดี <laughs> ล้อเล่น เอ้ย ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด เครียดก็ไป <laughs> เล่นโอเมียวจะได้หัวร้อนกว่าเดิม <laughs> เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ถอนหายใจบ่อยอ่ะ <laughs> ไม่ได้นะเดี๋ยวอายุสั้นเอาความเชื่อก็โง่แล้วไม่เอาไม่เอาแต่ถอนหายใจบ่อยจริงอ่ะอืม นี่ไงเรียบร้อยกูคัดจมูกแล้ว เนี่ย ไอ้เหี้ย กูเครียดแต่สุดท้ายก็คือเนี่ย <laughs> กูเริ่มกลับมาป่วยอีกแล้ว <laughs> นะ คือจะเริ่มจากอะไรอ่ะพลังใจมันต้องมีก่อน ไม่งั้นมันก็เริ่มไปก็ยาก ทำไปแบบไม่มีวิญญาณอ่ะไอ้เหี้ยคือมันก็จะไม่ดูไม่มีชีวิตไอ้เหี้ย พูดเลย <laughs> เอาละกู ไม่เป็นไรคุณผมแค่นี้ผมไม่ตายหรอก แต่อาจจะหนักหน่อย <sighs> กูควรทำไงดีวะ กูควรกยศเหรอ แล้วมอกรุงเทพเหรอ แล้วกูควรเรียนศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษต่อไปดี กูไม่รู้เลยวะ ถ้าไม่มีเรื่องครอบครัวมาเกี่ยวข้องก็คือกูตัดสินใจได้เลยนะว่าคือกูจะไปมอกรุงเทพแล้วยอมติดหนี้กยศ นะ <laughs> ผมแบบ นั่นแหละ ให้ดีสักวันหนึ่งมันต้องเป็นของเราดีวะ แบบ เราซิ่วไปเรียนไปมันก็ อาจจะแบบปีหน้าอาจจะติดนิเทศก็ได้ <laughs> มั้งนะ แต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่คุณ แล้วคือ เราจริงก็ไม่แคร์กับเรื่องที่แบบไปสู้กับเด็ก67หรอก แต่แบบคุณเข้าใจป่ะมันก็มีโอกาสไม่ติดเหมือนกันไม่ได้ว่าการันตีว่าเราจะติดไม่ใช่ <sighs> กัดจมูกสองข้างเลยยัดแม่เครียดจนป่วยกูเนี่ย แต่หายไปแต่วันเสาร์เพิ่ง live stream ไปเองคิดถึงแล้วเหรอโอ้โหพวกคุณนี่นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คำแห้งบ่อยมากเลยก็มันเรื่องจริง <laughs> ตอนนี้คือกำลังอยู่ในภาวะที่กูจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ในชีวิต ตามความเป็นจริงกูอยากจะ take ปีนี้ให้เป็น gap year แล้วก็มารักษาสภาพจิตใจของตัวเองที่แบบ ชิบหายจากการเรียนมัธยมมาแล้วก็แบบชิบหายมานานแล้วเนาะ แล้วก็พยายามจะค้นหาตัวเองพยายามแบบ เออ รันวงการไปบ่อยๆแต่ถึงแม้ว่ากูจะไม่มีตัวตนในวงการนี้ก็เถอะ <laughs> โอ๊ยไม่ได้พูดอะไรแบบนี้มาได้ไงเนี่ย คนเรา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่คนนี่เป็นดอกไม้แต่อย่าพูดอะไรแบบนี้ไม่เอาไม่เอา สุดท้ายเดี๋ยวมันก็มีวันของเราอย่างแหละไอ้เหี้ยได้เป็นตำนานใหม่ <laughs> ก็เป็นตำนานใหม่เหมือนกันนะ แบบครั้งหนึ่งที่แบบเคยมี VTuber คนหนึ่งที่แบบ เออเล่นมีม แล้วก็ <laughs> ปากดีปากดีที่ไม่ควรนะแต่ว่า แต่มันก็มี VTuber คนหนึ่งที่แบบไอ้เหี้ย เริ่มเองทุกอย่างไอ้เหี้ยโชว์หลังบ้านให้แฟนคลับดูอะ <laughs> โอ้ยมันน่าภูมิใจไหมเนี่ย แต่แบบแต่ผมก็มีแฟนคลับนะผมแบบ ไม่โคตรดีใจเลยว่ะ เนี่ยทุกวันนี้ผมอยู่ได้เพราะพวกคุณนะพวกปุ๋ยรู้ตัวเปล่ารู้ตัวเปล่า โคตรดีใจเลยแบบ เฮ้ย กูเป็นแบบนี้กูมีแฟนคลับอ่ะกูแบบ กูดีใจอ่ะ มันพูดไม่ออกจริงนะผมแบบ ว้าว กูได้ donate ด้วย แม่งแบบ คือเปิดตรงมาได้ไม่กี่วันไอ้เหี้ยแต่ผมมี donate ผมมีแฟนคลับอะไอ้เหี้ยถึงแม้แบบ มันไม่ได้เยอะเหี้ยอะไรใช่ป่ะแต่ ผมไม่โคตรดีใจเลยอะ โอ้ยเขาจะร้องไห้ <laughs> ไม่ได้เป็นผู้ชายแต่มันร้องไห้แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออ แบบ มันทำให้ผมหายเครียดได้อะ ว่าเออ เรายังมีแฟนคลับอยู่เว้ย เรายังคุยกับเขาได้ โอ้ย รู้สึกดีว่ะ ผมแบบ ผมขอบคุณพวกคุณมากจริงๆนะ คือแบบผมจะเครียดเรื่องมหาลัยแบบชิบหายแต่ผมแบบ มีแฟนคลับอะผมแบบว่าคุณอะผม ว่าโคตรดีใจเลยอะ ว่าเออ ครั้งหนึ่งเราก็เคยถูกรักนะ แต่ก็ไม่เป็นไรคุณผมก็ยังอยู่แหละ เดี๋ยวสัปดาห์นี้ผมอาจจะมีไลฟ์หรืออะไรบ้าง ถ้าเพราะว่าเอาจริงที่ยังไม่ได้ไลฟ์หรืออะไรเนี่ยเพราะว่าผมคิดไม่ออกผมมัวแต่เครียด <laughs> ซึ่งก็จริงมันก็ไม่ดีไอ้เหี้ย พูดเลยอย่าไปเครียดไอ้เหี้ย เครียดก็มาฟังผมด่านี่ โอ๊ย ไม่ใช่เรื่องไปเนี่ย เครียดแล้วให้ฟังกูด่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> โอ๊ยเหี้ยน้ำตาคลอ เก่งกว่ากู ทำได้ขนาดนี้ เก่งมากเลย กูเริ่มเองทุกอย่างกูตัวคนเดียวแล้วแบบไม่มีใครสอนด้วยซ้ำว่าเออกูต้องทำยังไงบ้างไอ้เหี้ย แต่กูมาได้ขนาดเนี้ย กูแบบกูไลฟ์กูแบบกูไปไลฟ์เกม collab อะไอ้เหี้ยกูแบบ เหี้ยกูมาได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ กูแบบรู้สึกดีใจอะ คือ อาจจะแบบมีไม่เยอะเหมือนคนอื่นแต่ก็ กูก็ดีใจมากแล้วอะ แล้วหลังจากนี้ก็ ฝากตัวด้วยนะ นี่ก็ไปแล้วให้ก่อน <laughs>